ปล่อยมือโชว์เลย กราบสวัสดีนะครับผมคนที่เข้ามาดูช่องผู้บ่าวล้อลอยทุกคนด้วยนะครับผมก็คลิปนี้ผมก็จะเอามีโอไปยกล้อในลานนะครับผมให้เพื่อนๆได้ดูนะเพราะว่า โอ้มันก็มีแบบพี่ครับก็แบบพี่ยกล้อมีโอให้ผมดูหน่อยก็คือเดี๋ยวผมจัดให้เลยคลิปนี้เพราะว่าสนามไม่มีสนามไหนเปิดเลยนะครับผมเพราะว่าเขาไล่งดหมดเลยเขาห้ามรวมตัวนะครับผม เพราะว่ายังไงอ่ะมันเสี่ยงโรคนะแบบยังไงอ่ะเออประมาณนั้นแหละก็เขาก็เลยงดทุกสนามเลยนะครับผมก็คลิปนี้เดี๋ยวผมจัดให้เลยนะ ดูไม้นะดูไม้นะไม้ไม้ผมก็จะอ่อนนะครับผม เออแป๊บเดียวโอ้จะจมว่ะไม้จะจมว่ะเฮ้ย ธรรมดาครับผมรถมันเก่าไม้ก็ต้องอ่อนเป็นธรรมดานะน้องๆ เปิดมาเปิดมาครับพอดีก็ เม็ดมันเบาอ่ะนะเออ ลูกเดิมครับผมลูกเดิม ก็ไล่ไล่เม็ดเบาๆมันก็จะเสียงก็จะประมาณนี้แหละนะครับ มันก็จะจี๊ดจี๊ดหน่อยนิดนึงนะ ถ้าไม่ติดว่ากล้องอยู่ข้างหลังนี่ผมซอยใหญ่เลยนะครับผมซอยแบบยิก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 อะซอยคันเร่งอะเนี่ย เฮ้ย ติดไฟแดงวัยรุ่นเซ็งว่ะ โอเคผมก็ถึงร้านที่ผมซ้อมรถเป็นประจำนะครับผมไม่ใช่ซ้อมดิเป็นร้านที่ผมชอบแบบว่ามายกล้อเป็นประจำนะครับผมวัยรุ่นอยากดูนะ โอ้ บิดยกเฉย บิดยกเฉย ยืนมาล่ะ เฮ้ย เฮ้ย <laughs> โอ้ยพอดีผมไม่ได้มาร้านนี้นานนะครับผมว่ารถมันก็จะแบบว่า ลูกเดิมนะครับผมก็ผมกะระยะเบรกไม่ถูกนะเพราะว่าผมไม่ค่อยได้เอาออโต้มายกตัวนี้นะ ดูสิโอ้ยจิ๋วเกิน ประมาณนี้ครับผม ก็เดี๋ยวผมต้องขอไปเติมน้ำมันก่อนนะผมเพราะว่าตอนนี้น้ำมันมันถูกมาก เซ็งว่ะ เฮ้ย โดดเกิน ก็เดี๋ยวผมไปเติมน้ำมันก่อนเพราะว่าน้ำมันมันถูกนะ เดี๋ยวถ้าเติมช้าเดี๋ยวน้ำมันมันจะขึ้นได้นะครับผม ทุกวินาทีมีค่านะ ไป โอ้โอ้ ไหนอ่อนครับผม เซ็งว่ะ ผมลืมบอกว่าผมเติมอะไรมาออกผมเติมเก้าห้าครับผม เซ็งว่ะ กุญแจผมก็จะเป็นแบบว่ารุ่นกุญแจบลูทูธนะทุกคน เทปละ สภาพก็อย่างนี้ ขำอะไรวะ เขาขำที่ผมพูดคนเดียวหรือเปล่าหรืออะไรวะ เออ แล้วมันดีดว่ะ ปล่อยมือโชว์เลย ดีดเกิน เอาท่าไหนอะเอาแบบ ไขว้ขาป่ะ ได้หมดอะ เนี่ย ได้หมด พี่ก็ไม่อยากจะโม้นะเอ้ย เดี๋ยวหาว่าผมพูดมากอย่างนั้นนี้นะครับผมก็คลิปนี้ผมก็จะดีดๆหน่อยนะเพราะว่าผมกิน เอ็ม ร้อยมานะครับผม เอ็ม ร้อยกับกระทิงแดงขวดหนึ่งนะ โอ้ ดีดเกินว่ะ ก็รถผมอะวิ่งร้อยกว่าก็ยังขึ้นนะครับผมก็ ไม่ต้องซีเรียส ไมล์มันเพี้ยนครับผมเอาจริงความเร็วอยู่แค่หกสิบเอง สุดยอดว่ะทุกคน มาก็คือทางมันมีแค่นี้นะครับผมถ้ามันเป็นแบบว่าหลายๆกิโลนะ ผมจัดให้ดูยาวๆเลย โอ้แรงว่ะ จะไปยกบนถนนมันก็ไม่ได้นะครับผมว่ามันไม่เหมือนสมัยก่อนนะเดี๋ยวนี้ก็เอะก็จับกันมั่วซั่วตัวเหลงกันไปหมดนะครับผมโอ้ย เหนื่อยว่ะ ขอพักแป๊บนึงนะครับผม โอเคครับผมก็รอบสองนะ เมื่อกี้ก็พักมาแล้วแบบพอดีมันดีดเกินอ่ะ โอ้ย จะตั้งชื่อมันว่าอะไรวะน้องจิงโจ้อย่างนี้เหรอ ดูดิโอ้จะบอกไงดีวะ รถไล่เม็ดเบาถ้าคนเคยเล่นนะครับผมจะรู้เลยว่ามันโดดไหนปะ คือแบบเนี่ย จะยืนก็ได้นะ ผมอยากแบบวิ่งเร็วๆให้เพื่อนๆดูป่ะ วิ่งแบบอ่าเดี๋ยวผมจะทำแบบว่าเร็วๆนะ ว้ ยคือมัน สนามมันสั้นนะครับผมแล้วก็เราต้องเผื่อระยะเบรกด้วยนะไม่ใช่ว่าเออสนามมีแค่นี้เราจะยกเร็วเท่าไหร่ก็ได้ครับผมประมาณนั้นนะ เสี้ยนว่ะทุกคน แต่ผมจะยกล้อปล่อยมือก็ได้นะ ประมาณนี้แหละ เฮ้ยพูดพูดแล้วก็เสี้ยนว่ะคือผมอยากไปสนามมาก ตอนนี้ผมไม่รู้เป็นไรว่ะดีด เอ็ม ร้อยว่ะ เฮ้ย บางทีผมก็พูดมากเกินไปนะ ก็อย่าถือสาผมแล้วกันก็มันเป็นการแสดงนะครับผมไม่ต้องไปซีเรียสอะไรมากมาย ออกตัวออกตัวหน่อยฟ้องตัวหน่อย โอ้ยลืมลืมลืมไม่ใช่เวฟนี่หว่า เฮ้ยลอยป่ะ มันมันมันโดดดีจริงๆนะทุกคนนะ มันต้องเป็นเฟืองท้ายอีกตัวหนึ่งว่ะ เฟืองท้ายสิบแปดสิบแปดเท่าไหร่ที่แหละผมจำไม่ได้มันจะดีกว่านี้เยอะเลยแต่นี้ผมว่ามัน มันเล็กไปว่ะของผมใส่สิบเจ็ดสามเก้านะครับผม เฮ้ย มันอึดอัดว่ะทุกคนทุกคนแบบ เข้าใจ feel แบบว่าอยากยกยาวๆป่ะ แล้วแบบว่า สนามมันมีแค่เนี้ย อึดอัดว่ะทุกคน ผมได้ลองยกช้าๆนะว่าผมยกได้หรือเปล่านะ เบรกมันก็ไม่ดีนะครับผมข้างหน้ามันเป็นดัมนะ ไม่รู้ว่ะ ระหว่างดิสกับกับดัมอันไหนดีกว่านะ อ่าลองยืนดูนะ อันนี้คือยืนนะครับผม เฮ้ย <laughs> ดีดเอ็มร้อยว่ะทุกคน สิบบาทก็เฟี้ยวได้ นั่งขัดสมาธิดิ <laughs> แม่งมันไปได้ทุกท่าเลยว่ะทุกคน อ่าแล้วก็เดี๋ยวมาลองท่า ไขว้ขาแล้วกัน มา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  มันจะมืดนะครับผม <laughs> แม่งมันว่ะทุกคน ผมชอบออโต้ตรงนี้นะครับผมเพราะว่ามันมีเบรกมือนะ การที่แบบว่าเรา control เบรกมือได้แล้วขาซ้ายขวาเราจะทำอะไรก็ได้นะครับผมมันไม่เหมือนเบรกเท้านะครับผมก็ถามว่าผมใช้เบรกไหมผมก็ไม่ได้ใช้ตลอดเวลาแต่ประคองไว้ก็ดีนะครับผมไม่ใช่ว่าเราใช้เบรกเป็นเราจะใช้ตลอดเพราะว่าหลังๆผมชอบยกเร็วๆครับผมผมผมว่า ในแบบว่ายังไงอะผมมองว่ามัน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 เล้ากว่าเออการที่ยกเร็วๆผมมองว่ามันคลิปมันมันเล้าอ่ะ มันมันดีอ่ะ แต่ว่าประคองไว้ก็ดีนะครับผม โอ้ยกช้าไม่ไหวว่ะ เม็ดมันเบาเกิน ก็เม็ดผมใส่สิบเอ็ดนะครับผม สิบเอ็ด หกตัวเฟืองท้ายสิบเจ็ด สามเก้าถ้าผมจำไม่ผิดนะแต่ผมอยากใช้เป็น เขาเรียกว่าอะไรวะ เฟืองท้ายเออ <laughs> เฟืองท้ายก็ผมอยากใส่เป็นสิบแปดข้างหน้าสิบแปดนะข้างหลังลืมปะ สามเก้าก็ได้มั้งประมาณนั้นครับผมเพราะผมคิดว่า มันจี๊ดเกินนะผมอยากได้แบบเป็นดันโลจ๋าคือแบบกำลังเครื่องไม่ต้องอะไรอย่างเงี้ย แต่จริงๆมันก็ลูกเดิมนั่นแหละไล่ข้างครับผมอย่าไปซีเรียสหน้าไมค์ก็ธรรมดา สไตล์ผมมันต้องลูกเดิมครับผมเพราะว่า ก็ดูผมขี่อ่ะไม่งั้นพัง มันโดดดีจริง ครับผมก็คลิปนี้ก็ผมก็เอามีโอมายกให้เพื่อนๆได้ดูนะครับผมก็เห็นบ่นบอกพี่อยากเห็นพี่ยกมีโออะไรประมาณนี้ก็จะประมาณนี้นะผมก็ถ้าคลิปนี้ผมพูดมากหรือยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับผมก็คลิปนี้ก็ต้องลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับผมก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับไป รถมันโดดอะครับ